สวัสดีครับผมเล็กอานนท์นะครับวันนี้ผมเอารถ Eco Car ราคาประมาณ 2-3 แสนมาฝากด้านหลัง 3 คัน แต่ก่อนที่เราจะไปดู Eco Car นะเราไปดูกระบะกันก่อนด้านหลังไปฮะ นี่เลย นะครับ คือตัวปี 2022 ครับตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะครับที่เห็นเนี่ยไม่ใช่สีฟ้าแต่เป็นการ wrap สติกเกอร์ครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 นะครับสำหรับพวกนี้นะเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้แล้วก็รอบนี้นะรถสวยทุกคันเลยนะครับสำหรับตัวกระบะที่เป็นตัว 4 ประตูเตี้ยออโต้นะครับนี่เลยพวกนี้แล้วก็ช่วงนี้นะครับเดือนสิงหานะครับกระบะเนี่ยเข้ามาหลากหลายรุ่นมากๆไม่ว่าจะเป็นแคปเตี้ยแคปสูงแคป2แคป4นะครับมีทั้งหมดเลยนะครับมีทั้งหมดเลยอ่ะอย่างคันนี้สีเดิมเป็นสีขาวครับ เขาจดเป็นฟ้าขาวมานะครับถ้าที่ลงในเล่มนะแล้วก็รถเนี่ยจะมาตามสภาพแบบนี้แต่ว่าระหว่างก่อนส่งมอบเนี่ยจะมีการลอกสติกเกอร์ปรับสภาพสปาภายนอกภายในให้นะครับราคาอยู่ประมาณ 4-5 แสนสำหรับเจ้ารถกระบะที่เป็นเกียร์ออโต้4ประตูเตี้ยแบบนี้เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้รถประเภทนี้จะเข้ามาน้อยนะครับจะเข้ามาหลักหน่วยแต่ช่วงนี้เข้ามาหลักสิบนะครับก็อย่างที่ผมบอกใครมาก่อนได้ก่อนนะครับเนี่ยจะมีให้เลือกหลายคันนะครับแบบนี้เลยแล้วก็รวมไปถึงกระบะด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้รถกระบะเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับรวมไปถึงรถเก๋งอะไรต่างๆนานาด้วยจะวนเวียนเข้ามาเยอะสำหรับเดือนสิงหาใครที่กำลังหารถอยู่นะครับช่วงนี้ผมมองว่าเป็นช่วงที่ มีรถให้เลือกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโครงส้มแบบนี้นะที่เข้ามาแต่โครงส้มแบบนี้ส่วนมากจะเป็นปี 2019 นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ รถเก๋งนะครับไม่ว่าจะเป็น อัลติสนะครับปี 2017 ถ้าเป็นโฉมเนี้ยปี 2017 เนี่ยบอกได้เลยว่ามีเท่าไหร่ก็หมดเพราะว่าผมบอกก่อนราคาพอๆกับลานประมูลเลยนะครับพอๆกันสำหรับตัวนี้ อัลติสเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 290,000 ถึง 300,000 ต้นที่เป็นปี 17 นะครับกับปี 18 ราคาคือเบียดเบียดเลยแล้วที่สำคัญ ราคานี้ไม่มีแวตครับจบเท่านี้เลยนะมีต่างๆก็แค่เฉพาะค่าจัดโอนค่า excess หลักพันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นโดยรวมเนี่ยถือว่าถูกจัดเลยนะครับสำหรับ Altis เนี่ยจะซื้อไปขายก็ได้หรือซื้อไปใช้เนี่ยยิ่งคุ้มเลย HRV นะครับปี 19 ราคาอยู่ประมาณ 600,000 กว่าบาทนะอันนี้จะมีเข้ามาน้อยนานจะเข้ามาทีนะจะไม่ใช่รถที่เขาเอามาปล่อยเช่าประจำจะเป็นรายย่อยนะครับ แต่เป็นเช่าระยะยาวแต่ซื้อมาไม่ได้เยอะนะครับจะเข้ามาคัน2คัน3คันแล้วแต่ช่วงแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้อีกหนึ่งรุ่นที่กำลังมาแรงนะครับคือ Camry 2.0 2.5 Hybrid นะตอนนี้มีทั้งหมดเพราะว่าปกติเนี่ยรถจะมีเฉพาะตัว 2.5 ที่เป็นปี 19 20 21 อย่างคันนี้ 6812 ก็เป็นตัว 2.5 Sport นะครับแล้วก็คันนี้ 8195 สีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเป็น Camry ปีโดยเฉลี่ยนะครับถ้าเป็น Camry เนี่ยปีจะอยู่ 19 20 21 ตัวนี้เป็น 2.0 2.0 นะครับถ้าเป็นปี 19 เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 640,000 650,000 660,000 แล้วแต่สภาพแล้วแต่เลขไมล์แล้วแต่เกรดนะครับก็จะมีช่างเนี่ยมาตรวจสอบสภาพรถอะไรแบบนี้ทุกคันนะครับ Altis นะ จะมี 2 โฉมมีโฉม 17 แบบนี้นะครับ 17 18 19 เนี่ยยังมีอยู่ในโฉมนี้แต่ส่วนมากจะมา 17 กับ 18 แล้วก็อีกโฉมหนึ่งคือเป็นโฉม 20 up นะครับ 20 21 ราคาอยู่ประมาณ 400,000 ต้นๆ กลางๆ ปลายๆ แบบนี้คือปี 2020 2021 แล้วก็ไฮบริดปี 20 นะครับคันนี้ไฮบริดเนี่ยนานๆจะเข้ามานะครับสำหรับตัว Altis แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวไปดูโซนนี้กันจะเป็นโซนของรถกระบะเพียบเลยนะ4ประตูตัวเตี้ย cab ตัวเตี้ยพร้อม Carryboy แบบนี้นะคือรถมาตามสภาพมาแบบไหนก็เอาไปแบบนั้นเลยนี่เดี๋ยวลองไล่ดูกันไปนะครับนี่พวกนี้เป็นกระบะ cab ตัวเตี้ยปี 19 ปี 20 นะครับราคาอยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาท เลขไมล์เนี่ยมีตั้งแต่ประมาณหมื่นปลายแสนต้น 200,000 จะเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับรถ 5-6 ปีจะไม่หนีจากนี้เลยสำหรับเลขไมล์แล้วก็ราคาจะพอๆกันราคานะครับจะขึ้นอยู่กับสภาพรถเลขไมล์นะครับแล้วก็รถทุกคันเนี่ยมีโดนหนักโดนเบาอะไรพวกนี้จะแจ้งหมดนะครับแจ้งหมดแล้วก็รถทุกคันที่สำคัญเช็คระยะศูนย์หมดทุกคันเนี่ยมาดู Space Cab กันตัวนี้น่าจะอยู่ 300,000 กลางๆปลายๆนะครับปี 20 up นี่ คันนี้เลย Space Cab ใครอยากได้คันไหนหรือว่าเห็นคันไหนในคลิปนี้นะครับแคปรูปส่งให้ผมได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้สามารถ add ไลน์ได้นะครับแล้วก็ Rocco แบบนี้ ราคา 690,000 ปี 20 นะครับตัวนี้ราคาอยู่เฉลี่ยเนี่ย 690,000 เป็นตัว 2.8 ครับ2พร้อม Carryboy ทรงสูงนะครับทรงสูงแบบนี้เลย เดี๋ยวถัดไปมาดูตัว cab กัน cab เนี่ย มีทั้งขับ2ขับ4อย่างคันนี้เป็น cab 4ราคา cab 4เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าๆถึง 600,000 ต้นแล้วแต่เลขไมล์นะครับจะเป็นปี 2021 ทั้งหมดเป็นตัวมิด 2.4 เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาจะเป็นหน้าแบบนี้ทุกคันถ้าเป็น cab 4นะ แล้วก็มาดู cab เตี้ยเนี่ยตอนนี้มีเยอะมากนะครับช่วงก่อนหน้านี้รถแทบไม่มีเลย รถแบบไม่พอขายนะตอนนี้รถมาแล้วแต่ว่ารอช่างตรวจสอบแล้วก็ออกราคานะครับ นี่ cab เนี่ยทั้งนั้นเลย4ประตูตัวเตี้ยนะครับพร้อมกับหลังคาด้านหลังเป็น2แถวนะครับเดี๋ยวเราวนนะครับไปดู Vios กันดีกว่านะครับ Vios ปี 2022 เดี๋ยวบอกรายละเอียดไว้ก่อน Vios ปี 2022 นะครับอยู่ทางด้านนู้นนะเดี๋ยว ระหว่างทางเนี่ยมันจะมีแวะมาเรื่อยๆอันนี้คือรถที่เพิ่งเข้า แล้วก็ยังไม่มีราคานะครับตัวนี้ คือรถเพิ่งเข้านะเป็นตัวส่วนมากจะปี 17-18 ที่เป็นตัวตู้ด้านหลังนะครับเป็นโครงลากนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านต่อไปโซนนู้นกันฮะ คันนี้นะครับ Toyota Vios ปี 2022 ทุกคันนะครับ รอบนี้รถไม่มีโดนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำราคา 362,000 คันนี้นะครับ ไมล์ 90,000 ไมล์ 80,000 นะครับ สีขาวเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ภายในนะ รอบนี้สภาพดี เบาะไม่มีขาดพวงมาลัยไม่มีลอกนะครับ นี่เลย นี่ เห็นไหม และก็มีอีก 2 คัน เดี๋ยวจะพามาดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูเรื่อยๆนะ แต่เราแวะบ่อยหน่อย เพราะว่ารถมีเยอะ คันนี้คือ Toyota นะครับ Fortuner Legender E4 ตัวขับ 4 2.8 ขับ 4 สีดำ ตัวนี้ตัวท็อปเลย ออกห้างประมาณ1.7 ล้านไปปลายๆเกือบ 2 ล้านนะ อันนี้เกือบ 2 ล้านนะ ราคานะตอนนี้1,200,000กับอีก 9,000 สภาพเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกันด้านใน ไมล์ประมาณ170,000นะครับ ไมล์170,000อ่ะมาดูตัวสำเนาเอกสารกันก่อน เอกสารนะครับ นี่ จดทะเบียนปี 2021 เครื่อง 2.8 นะครับ กรรมสิทธิ์เป็นของ อาคเนแคปิตอลเช่นเคยนะ รถทุกคันจะเป็นกรรมสิทธิ์อาคเนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไมล์แท้แน่นอนเช็คระยะศูนย์ ลองดูภายในสภาพ เห็นไหม สภาพยังดีอยู่เลยนะ แค่ทำความสะอาดก็จบแล้วนะครับคันนี้ แล้วรถทุกคันนะครับจะมีใบเคลมให้เลขไมล์ ต้องบอกนะครับว่าที่นี่เลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ ผมย้ำก่อนนะว่าทุกคันจะเป็นเลขไมล์แท้ทั้งหมดนะ คันนี้1,200,000กับอีก 9,000 Fortuner นะครับ Legender 2.8 E4 ตัวนี้ตัวท็อปขับ 4 นะ ออกห้าง1.7 ล้านกว่า หายไป 500,000นะครับ หายไป 500,000 แล้ว Fortuner ราคาแข็งอยู่แล้วด้วย บอกเลยนะครับ Fortuner ตัวนี้ ด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็เรากลับมาที่ Vios กันต่อนะครับ นี่ อีกคันหนึ่งคันนี้นะครับ ราคา 362,000 กับไมล์55,000 นี่ลองดูสภาพตัวรถนะ ผมบอกก่อนเลยว่ารอบนี้รถสวยจัดนะ ไม่มีโดนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ ถ้ามีจะส่งตีไปร้านหมดแล้ว ผมบอกก่อนเลย ราคาคันนี้นะ เบียดเบียดกับราคาร้านเลยนะครับ ต่างกับราคาร้านไม่เท่าไหร่แต่พี่ดูรถง่ายที่เนี้ยประวัติชัดเจน ไม่ต้องไปร้อนนะครับ ไม่ต้องไปร้อนนั่งรอประมูลรถเอาที่นี่ไปเลยจบนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ต่างจังหวัดก็ซื้อได้หมดปี 22 362,000 รถปลอดศูนย์นี่ครั้งต่อไป 60,000 โลค่อยเข้า วิ่งอีก 5,000 นะ ตอนนี้ 55,454 โล เลขสวยจัดเลยนะครับ ภายใน กลิ่นยังโอเคอยู่ เบาะมียับนะครับ บอกหมดนะ เบาะมียับ แล้วก็นี่ สภาพแต่ไม่มีขาดหัวเกียร์ไม่ลอกนะครับ พวงมาลัยไม่ลอก พวงมาลัยไม่ลอกฟิล์มยังดีอยู่ รถ 3 ปี วิ่งไป 50,000 โล ตกเฉลี่ยปีละหมื่นไปปลาย นี่สภาพตัวรถนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังนะครับนี่ตัวเบาะ เอาไปใช้คุ้มจัดนะครับคันนี้ นี่เลย เห็นไหมราคา 362,000 บอกเลยรอบนี้คุ้มสำหรับตัว Vios แล้วก็อีกคันหนึ่งคันนี้เลขไมล์ 49,000 เช่นเดียวกันราคาเดียวกันเลยแล้วทำไมเลขไมล์ต่างกันแต่ราคาเท่ากันใครจะ ประเด็นสำคัญเลยนะครับใครเห็นก่อนแล้วจองก่อนจะได้คันนั้นไปนะครับก็จะได้เลือกก่อนนะช้าหมดอดนะครับนี่คันนี้ไมล์ 49,000 ราคา 362,000 กับรถปี 2022 เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยอ่ะเดฝากจะอยากถ่ายห้องเครื่อง อ่ะ ดูห้องเครื่องกัน อ่ะคันนี้ นี่นะ กับราคา 362 มาลองดูคุ้มไหมผมบอกเลยว่า สวยจัดนะคันนี้ตัวน็อตนะ เห็นไหมฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะครับเดิม เดิมน็อตเดิมคานเดิมเลยเครื่องก็เดิมนะครับแบตเดิมไม่
ไม่เดิม
เดิมเพราะว่าต้องเปลี่ยนอยู่แล้วทุก2ปีนะครับตัวแบตแต่ว่าตัวคานตัวอะไรพวกนี้สภาพถือว่าสวยจัดเลยนะครับแล้วก็ลองดูตัวแชสซี ไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่มีชนเข้าแชสซีนะ แล้วก็
ไม่มีชนดีกว่า
ไม่มีชนดีกว่าชนหนักไม่มีอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานตามปกตินะครับปกติเนี่ยรถทุกคันมันจะมีวงแดงๆใช่ไหมคันนี้น้อยมากนะครับการเคลมอะไรพวกนี้น้อยจัดเลยนะครับถือว่าคุ้มกับราคานี้แล้วได้รถสภาพนี้ด้วยไปเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปครับ นี่นะ3คันนี้นะคือ Toyota Vios ปี 2022 อยากดูรูปเพิ่มเติมนะครับโทรมาหาผมได้นะโทรมาหาผมได้เลย แล้วก็ Fortuner คันนี้ 1,209,000 เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นกันบ้างเราดูรถสวยๆกันไปแล้วผมพาไปดูรถที่มีอุบัติเหตุแต่ไม่ได้พลิกคว่ำไม่ได้จมน้ำขนาดนั้นนะครับจะอยู่โซนนี้เห็นไหมจะแบ่งแยกโซนแบบชัดเจนพวกนี้นะครับราคาจะถูกกว่ารุ่นเดียวกันเพราะว่าเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุแต่โดนอะไรบ้างนะผมยังไม่ได้เข้าไปเจาะดูแต่รู้ว่าเขาจะแยกมาไว้โซนนี้นะครับอาจจะมีชนเข้าคานคานซับแรงอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเคลมมาแล้วอย่างคันนี้ ดูไม่รู้เลยนะแต่ที่นี่มีบอกหมดนะครับผมบอกก่อนคือ เน้นความชัดเจนและสบายใจนะครับถ้าเป็นรถของอาคเนย์แคปิตอลนะครับซึ่งเป็นรถเช่าระยะยาวพูดได้เลยว่าที่เนี่ยรถเลือกมีให้เลือกเยอะมากนะเดือนหนึ่งเป็นพันๆคันรถหมุนเวียนเนี่ย พวกนี้นะครับเป็นรถที่อาจจะมีอุบัติเหตุมาแต่เกิดอะไรขึ้นนะครับผมต้องไปเช็คให้ดูอีกทีแต่มันซึ่งสามารถเช็คได้อยู่แล้วเวลาคนซื้อไปก็มีลูกค้านะครับหลากหลายกลุ่มที่ต้องการที่จะเลือกรถแบบนี้เพราะว่า 1 ด้วยราคาที่มันต่างกันหลายหมื่น นะครับต่างกันหลายหมื่นนะครับเขาก็เลยเลือกแบบนี้ไปให้ลูกน้องใช้หรือว่าไปขับเองเพื่อที่จะเอาไปใช้งานได้แบบไม่เสียดายอันนี้คือทางเลือกที่ คนเอาไปทำธุรกิจเอาไปใช้เนี่ยมองว่าคุ้มนะครับแต่บางคนเอาไปใช้เองก็อาจจะเลือกที่เป็นรถเกรด A เกรด B เกรด C อันนั้นก็ น่าจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะฉะนั้นที่นี่นะครับจะมีให้เลือกทุกแบบ ไม่ว่าจะรถดีหรือว่ารถโดนนะครับ ราคาก็จะมีความต่าง เพราะฉะนั้นลองเลือกที่ถูกใจได้เลยนะครับ ทักมาให้ผม ให้คำปรึกษาก็ได้นะว่าต้องการราคางบประมาณเท่านี้ได้รุ่นไหนบ้างอะไรยังไงต้องการใช้ขับ2ขับ4เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาบอกได้หมดนะครับ พวกนี้เลยนี่ ใครสนใจรุ่นไหนนะครับ โทรหาผมได้ที่เบอร์ 0836169983 นะครับ สามารถ add ไลน์ไปได้ที่นี่นะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนแคปิตอลและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจเอารถที่ดีๆ แบบนี้และราคาถูกมาให้พี่ๆนะครับ เจอกันนะครับ เบอร์ผมสามารถ add ไลน์ได้นะ สนใจคันไหนพิมพ์มานะครับ หรือว่าแคปรูปในคลิปมาก็ได้ สวัสดีครับ